เรียบร้อยครับผม น้ำดีมากนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์และรับติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยนะครับผม สำหรับวันนี้ทางร้านเรามีโอกาสได้มาเจาะน้ำบาดาลพร้อมกับติดตั้งโซล่าเซลล์เลยนะครับผม วันนี้อยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์ อำเภอบ้านกวดบ้านโคกเปงเหนือนี่ครับอยู่กลางท้องไร่ท้องนา บรรยากาศลมเย็นๆนะผมหน้าหนาว วันนี้เราก็มี เจาะน้ำบาดาลนะครับผมอยู่2จังหวัด อยู่บุรีรัมย์กับสุรินทร์ นี่ครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็ ลูกค้านะผมได้มีโอกาส ใช้บริการกับ ทีมงานร้านของเราแล้วนะผม เคย ติดตั้งโซลาร์เซลล์มาแล้ว1ชุดนะครับผมลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะผมก็เลย ไว้ใจนะผมกับผลงานที่เรามา เคยทำให้นะผมช่วงประมาณต้นปี แต่ว่า อยู่ที่บ้านนะผมโซลาร์เซลล์ที่เรามาติดตั้งนะครับวันนี้ก็เลยเลือกใช้บริการมาเจาะ แล้วก็มาติดตั้งกับที่นานี่ครับ สำหรับ ชั้นดินนะครับที่นี่ก็ถือว่าซับซ้อน ส่วนด้านบนนะครับผมด้านบนก็จะเป็นในส่วนของดินทราย ดินทรายละเอียดนะผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นของชั้นหินแข็ง เราก็ เป็นรถเจาะแบบ2ระบบ สามารถเจาะแบบ น้ำวนก็ได้นะครับหรือว่าจะเจาะแอร์นะครับผมก็ได้ ส่วนเมื่อกี้นะผมช่างได้เจาะเป็นระบบน้ำวน เพื่อจะ ขับดินขึ้นนะครับผมถ้าเราเกิดเราเจาะแอร์ ดินก็จะพังนะผมเราก็เจาะน้ำวนก่อนเพื่อจะลงท่อ6 นิ้วส่วนด้านในนะผมก็จะเป็น ในส่วนของเครื่องแอร์นะครับเครื่องแอร์เครื่องลมนั่นเองนะผมที่จะยิง หินขึ้นมานะครับหินแข็งๆเราก็สามารถ เจาะได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เขา หรือว่าจะเป็นเชิงเขานะครับที่หินแข็งๆนะครับผมสามารถเจาะได้สำหรับ ระบบแอร์นะผมนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำก็ได้แล้วนะผมนะครับเจอน้ำแล้วนะครับ แต่เราก็จะเจาะให้ลึกกว่าเดิมนะผมให้น้ำพอใช้แล้วก็ให้เยอะที่สุด เพื่อจะเจอตาน้ำเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมใกล้ๆนะครับ วันนี้ลมแรงหน่อยนะผมก็ ขออภัยนะผมสำหรับเสียงนะครับเสียงลมอันนี้ก็เป็นเครื่อง เบนซินนะครับเพื่อจะปั่นน้ำจากบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ไปใช้กับรถเจาะ ตอนช่วงแรกเราก็ ใช้น้ำเป็นตัวดัน นี่ครับ สำหรับพื้นที่ไหนนะผมที่ เคยเจาะมาแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่สำเร็จไม่เจอน้ำนะครับสามารถ เรียกใช้บริการทางทีมงานของเราได้นะผมนะครับ นี่ครับ ทางรถเจาะนะครับผมเราก็รับเจาะทั่วประเทศไทยนะผมไม่ว่าทางลูกค้า จะเคยเจาะมาแล้วนะครับหรือว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะครับผม นะครับไม่รู้ว่า จะไปจ้างใครนะผมก็ลองโทรมาสอบถามผมได้นะผมทางด้านราคานะผมแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอยู่ ที่ความยากง่ายแล้วก็ พื้นที่ที่เราอยู่นะผมราคากลางราคามาตรฐานนะครับก็จะ มีไว้อยู่แล้วนะผม นี่ครับตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับผม ตอนนี้ ใช้เป็นระบบ แอร์นะผมหรือว่าเป่าลมนั่นเองนะครับ ราคาค่าเจาะของแอร์นะครับก็จะ สูงกว่าราคาน้ำวนนะครับผมหลายคนหลายท่านไม่ทราบนะครับ ว่าเจาะแอร์ ระบบก็จะถือว่ามาตรฐานนะครับเห็นน้ำ มีน้ำก็จะพุ่งขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับผมแบบนี้แล้วก็บ่อ ถือว่า ดีกว่านะครับผมดีกว่าระบบอื่นถ้าเป็นพื้นที่ที่ว่า เป็นหินนะผมจะเหมาะที่สุดสำหรับการเจาะแอร์ นี่ครับ ส่วนท่านใดนะผมที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะผมช่วงนี้ก็สามารถ เรียกใช้บริการนะผมได้นะครับทางทีมงาน ก็จะวิ่งไปได้ง่ายนะผมว่าตอนนี้เจาะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมวันพรุ่งนี้ผมก็จะมา ติดตั้งนะผมในส่วนของโซล่าเซลล์2แรง4แผง สำหรับบ่อนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดสนใจนะผมอยากจะเจาะน้ำบาดาลนะผมเบอร์โทร 0802794699 นะผมโทรมาสอบถามได้นะผม เกี่ยวกับเรื่องบ่อบาดาลหรือว่าโซล่าเซลล์นะผมทาง ร้านเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะผม สำหรับกรณีที่ รถไปเจาะแล้วเจาะไม่ออกนะผมไม่ได้น้ำ บ่อทรุดบ่อถล่มนะผมทางลูกค้านะผมก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นนะผมทางร้านเราบริษัทเราก็รับประกันนะผมผลงาน ยาวนานถึง2ปีนะครับมีปัญหานะผมทาง ร้านเราก็จะมาเจาะให้ใหม่ ถ้าเป็นปัญหาของโซล่าเซลล์นะผมทาง ร้านเราก็จะมาเปลี่ยนให้ใหม่นะผมในส่วนของด้านการ service นะครับผมหลังการขาย ก็มาตรฐานนะผมยืนหนึ่งนะครับผมใน เรื่องบริการหลังการขายนะครับสำหรับวันนี้ ทางทีมงานนะผมหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับขอตัวลา ท่านผู้ชมนะผมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ